ด้วยนะคะวันนี้ผมอ้นนะฮะเอาใหม่ฮะสวัสดีด้วยนะคะวันนี้ผมอ้นนะฮะมันอยู่ Minecraft Let'sPlay อยู่ใน Let's Play นะฮะตอนนี้ผมอัดต่อจากเมื่อกี้เลยที่ขุดหินอยู่นะฮะ ขุดเพื่อที่จะทำเป็นการปูพื้นไม้นะฮะ ปูกันเลยปุ๊บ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  นี่ก็ ทางช่องผมก็ ไม่รู้ฮะยืนยันตัวตนยังไงผมงง ใครที่รู้นะเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนแล้วก็ ช่วยบอกผมด้วยนะฮะ เพราะผมต้องยืนยันตัวตนเพื่อให้คลิปผม อัดได้ถึง30 นาทีนะฮะ มันก็อัดไม่ได้ที กูไม่ตั้งใจทำเลย นะฮะต้องเข้าใจผมขี้เกียจ ก็ที่ผมไม่อยากจะแบบอัดแล้วไม่ต้องเก่งนะ นั่งอัดต่อเลย ทุกทีผมต้องเก่งนะ วันเสาร์นี่แบบสุดยอด ก็สำหรับวัน ไหนวะ มันเข้า กันนะ มันเป็นลูกจั่ว จั่วปุ๊บมาอย่างนี้โอเค เราทำปุ๊บอย่างนี้เลยนะฮะ เราจะแบบ ทำเป็นห้องอะไรดีอะตรงนี้ เป็น ห้องทางขึ้นทางขึ้นทางไหน ทางขึ้นอยู่ทางไหน ทางขึ้นเป็นทางนี้
คนบ้า สยองต่อสิ่งที่ตนสร้าง เขาพยายามทำลายข้า
ไม่เอาดีกว่าทางขึ้นเป็นทางขึ้นไปต่อขึ้นไป ฮะ ก็ <coughs> เสียงอาจจะเบาแล้วก็มีเสียงรบกวนหน่อยนะฮะ พอดีเลยนะฮะ ปึ๊บ มืดด้วยมืดด้วยมืดด้วยก็วาง นะฮะก็เดี๋ยวครับบันไดก่อนนะฮะ เมื่อกี้เห็นอ๋อไม่มีแท่งเบส ก็เอานี่ลงไปทางนี้แหละ ก็ตอนนี้ได้2 นาทีแล้ว ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็วางก็
ข้าฝังศพเขา ในสุสาน
อีก3 อันนะ
ดีกว่าที่เขาควรได้
1 2 3
ข้าคิดว่านั่นคือจบ แต่แท้ที่จริงแล้ว มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
นะฮะก็ channel ผมนี่เป็น channel ที่มีหลากหลายอย่างที่รวมไปนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นคลิปติ๊งต้องคลิปปัญญาอ่อนเยอะแยะ ช่างมันนะตอนนี้ เราเอาไว้นี่เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมไปนอนก่อนไหม ไปนอนเนาะบ้านไม่ค่อย มีที่นอนนะอ่ะ ปุ๊บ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  อันนี้ต้องมีบล็อกไม้ด้วย ไปเลย13อัน นะฮะ เราก็ต้องทำการ จึง ก็ผมต้อง เอ้ยแหลกว่า ตรงนี้เอาเป็นดินก่อน มันกระตุก มันแหลกแล้วก็กระตุกมากนะฮะช่วงนี้ นะฮะก็เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บกดชิปก่อน โอ้ยชิต ไม่เป็นไรนะเราขึ้นไม่ได้ อ่ะตอนนี้ก็จะช้าแล้ว แล้วชิปหลุดได้ไงเนี่ย ตึ้งนั่นไงกูว่าแล้วนะฮะช่างมันนะไม่เป็นไร ตอนนี้เราต้อง เราจะทำการตกไปทางโน้นนะ แล้วก็ ตีกัน เฮ้ย ก็เราต้อง ตีตรงนี้นะ ตีไปเลยตีไปเลยไม่ต้องกลัว ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะเงียบๆนิดนึงนะก็ เจ็บคอฮะไม่ค่อยได้พูดหรอก เจ็บคอนะแล้วก็เผลอปิดอีก ขออภัยฮะไม่ได้กินอาหารเลย อาหารไม่ได้มา ปิดด้วยก่อนแล้วกันนะขอโทษด้วยที่ต้องปิดนะ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดจริงๆ พอดีเมื่อกี้ไป AFK ตรง ฟาร์ม skeleton แล้วแหมมันเกิดมาเต็มเลย แทบตายฮะพูดจริง พูดจริงเลยเนี่ยแทบตาย แบบนั่งพุ่งมา วิ่งวิ่งวิ่งผมนี่แทบตายเลย นะฮะตอนนี้เราก็ใส่นี่เข้าไปก่อน อันนี้ใส่ตรง นี้ เจ๋งแจ๋วนะฮะ ตรง นี่สุดยอดความสุดยอดนะอ่ะก็วันนี้ผมถ้าเกิดผมปักอันนี้เสร็จผมก็ปิดคลิปเลยนะฮะวันนี้มาแค่นี้จริงๆมีอะไรแล้วไป ลงไปเอาของลงไปเอา ปุ๊บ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  นะฮะไม่เจ็บไหมฮะ ติดอู้ ไม่อู้แล้วนะฮะเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นคนไทยแต่ก่อนนี้เป็นแต่คนเหนือโอ้เดี๋ยวต้องมาเก็บฟาร์มตรงนี้ด้วยตุ้มโอ้เจ็บ ขอเป็นอันนี้เอาเป็นฟาร์มอะไรดี ฟาร์ม potato ไหมแครอท เรามี15มีซีเยอะเอาเป็น potato ก็เยอะแล้วอะ แม่ง3ฟาร์มเลยไอ้เหี้ย เอาไป64กับ28นี่แหละเอาไปหมดเลย แม่ง
ราชินีแห่งฮาพีกากอนเขาคือกีเดียนนักรบคนสนิทของข้า
ไปเลยนะก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกนะก็ถ้าน่าเบื่อยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วก็ ขออีกครั้งเลยนะช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะถ้ากดอะไรก็ไม่เป็นไรนะแต่ขอให้เข้ามากด Subscribe ให้ผมสักนิดนึงนะฮะก็วันนี้ก็ต้องเสียงเบาแน่นอนนะฮะแน่นอนผมเลยผมรู้ตัวเองเลยว่าผมพูดเบา นะฮะ
ฮาพีกากอนถูกบันดาลให้มีชีวิตโดยเทพประมุขไมเคิล
ปุ๊บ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 พอไหมพอไหมดูกัน
ภารกิจสูงสุดของเราคือทำศึกต่อต้านปีศาจสามาน
นะฮะปุ๊บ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 
666 เดนรกที่ถูกส่งมาโดยซาตานหลังจากที่เขาตกจากสวรรค์
ปุ๊บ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  นะฮะก็ ช่วงนี้ผมอาจจะแบบอัดคลิปแบบแนวทิ้งต้องหน่อยนะฮะผม
คิดว่าเราเป็นแค่รูปปั้นประดับวิหาร
ช่วงนี้ผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรจริงๆเกมไม่ค่อยมีให้เล่นเลย
พวกเขาไม่รู้และมองไม่เห็นสงคราม ฟาดฟันรอบตัวอยู่ทุกวัน
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บอ้าวโหยผมว่าไม่พอแน่เลยกับอีก 28 เนี่ย
ครามที่วันหนึ่งจะตัดสินชะตากรรมมนุษยชาติ
ดูดิดูดิ หมดแล้ว
ถูกดึงเข้ามาสู่สงครามนี้
ดู 28นะพอไหมปุ๊บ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  พอว่ะ
เขาไม่แยแสโลกของมัน
พอว่ะเฮ้ย
ใช่ เราเคยได้ฟังเรื่องของเจ้า
เย็ดแม่
ถูกผลักไสโดยมนุษย์ผู้สร้าง
นะฮะ
หลงทางและเดียวดาย
โอ้โห อัวแหลกนะอัวแหลก
เจ้าถูกข้าต้อนรับที่นี่ ก่อนจะรู้ว่าทำไมนาเบเรียสต้องการเจ้าข้าขอให้เจ้าอยู่กับเรา
ฝั่งนู้นก็เป็นฟาร์ม
ปลอดภัยอยู่หลังกำแพงแห่งนี้
ผมจะถก เขานี่ทิ้งแม่งเลยเนี่ย
ข้ามีทางของข้าราชินีมันเป็นคนฆ่าเมียของวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์
ความหุนหันชั่วแล่น
1 2 3 4
ผลักดันอารมณ์ที่เขาไม่เคยถูกสอนให้ควบคุม
นะเราก็จะเอาผักอะไรเก็บไว้ที่นี่ด้วยนะ
เขามีความเป็นมนุษย์มากกว่าที่เขาคิด
ส่วนโปเตโต้ไม่ต้องหามาหมดแล้ว
ข้ารู้ว่าฟรังเกนสไตน์ไม่ได้ตั้งชื่อให้เจ้า ข้าขอเรียกเจ้าว่าอดัม
นะนี่ผมจะเอา
เชื่อข้าเถอะอดัม พวกเราล้วนมีเป้าหมายสูงส่ง เจ้าแค่ยังไม่รู้เป้าหมายของตัวเอง
ไปเลยนะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเลยนะ นี่ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ